ขึ้นศาล การที่ท่านถูกล่วงละเมิดในบางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะคะ และจะอธิษฐาน จะอธิษฐานให้เป็นพิเศษ ในตรงนี้ถ้าท่านถูกฟ้องร้องในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มารซาตานมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าชำระชีวิตของเราแล้ว แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็ต้องไม่เป็นคนที่จะฟ้องร้องหรือว่าฟ้องผิดคนอื่นเช่นเดียวกันนะ พระเจ้าสอนให้เราได้มีท่าทีที่ถูกต้องนะคะ พระคัมภีร์หลายตอนเลยที่พูดเกี่ยวกับว่าอย่าให้เราไปกล่าวโทษคนอื่น เพื่อที่ตัวเราจะไม่ถูกกล่าวโทษนะคะ ทุกๆคนเนี่ยก็เป็นบ่าวของพระเจ้า จำพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้ไหมที่บอกว่าเรา เรา เราไม่มีสิทธิ์ไปตำหนิบ่าวของพระเจ้า ทุกคนเป็นบ่าวของพระเจ้า และทุกคนก็รับตามที่ทุกคนได้กระทำนะคะ ดังนั้นในหัวข้อนี้จะอธิษฐาน อ่า มีใช่ไหม มี มีพี่น้องที่อยู่ในหัวข้อตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราอธิษฐานไปด้วยกันสำหรับคนที่เจอกับการฟ้องร้อง ขอให้ท่านหลุด ขอให้